โอ้โหโต้ง รายละเอียดทำไมมัน ขนาดนี้เนี่ย
กำลังลงสีครับผมกำลังลงสีครับ
หมายถึงว่า
<laughs>
ปูสีหรือว่ายังไงเราทำรายละเอียดไปเลยไหม
เทคนิคเหรอครับ อันนี้ผมปูสีครับ ปูสีทิ้งไว้เป็น part
อันนี้สีนะไม่ใช่ดำใช่ไหมในขณะที่ทำเนี่ยตอนเนี้ย ต้องใช้วิธีการสับหรือว่าถูหรือวนหมุนยังไงเอียงองศาเข็มยังไงแนะนำหน่อย
โอ้มันยังไม่ยาก มันอันนี้เหรอครับที่ผมทำ ผมคิดว่า ผมเอียงไม่เยอะนะ
อืม
ดูถ้าเทียบจากจริงๆมันเหมือนเอียงใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วเราทำในมุมนี่ไง
อืม
เข็มมันก็
อ๋อ
มันเหมือนจะเอียงอะแต่จริงๆแล้วเอียงจากผิวไม่เกิน60แน่นอนครับ
ไม่เกิน60องศา
แน่ใช่ครับ แล้วก็เทคนิคก็ใช้คือเป็นการหมุนแล้วก็สับ สับลงไปครับ เพื่อเป็นการถนอมผิว step แรกนะพี่
โอเค
แล้วเดี๋ยวเราจะมาเก็บตรงนี้อีกทีหนึ่ง
โอเค
เราสามารถเก็บตรงนี้ได้เพิ่มเข้าไปอีก ถ้าเราลง step แบบนี้ ก็
ตรงหัวนกอ่ะนะ ขั้นตอนการทำหัวนกเนี่ยทำยังไงเพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นจุดโฟกัสแล้วก็
ตรงนี้ทำเหมือนกันเลยลูกพี่ผมก็ใช้เทคนิคเดียวกัน คือการปูสีชั้นแรกก่อน เพราะว่าตรงหัวนกมันเป็นบริเวณที่เรา cover ไป นิดนึงตัวหนังสือ
เป็นงานแก้เก่า
ใช่ครับ เลยจำเป็นต้องใช้แบบเราปูสีไปก่อน
โอเค
step แรก แล้วก็เรามาจิก
โอเค
detail
จิก detail โดยการใช้เข็มอะไร
ใช้เข็มกลุ่มใช้เข็มกลุ่มใช้เข็มกลมครับผม
เข็มกลุ่ม
เข็มตรงเส้นแหละครับ
อ๋อ
เบอร์ใหญ่หน่อยนึงครับผม
ไซส์อะไรพอจะบอกได้ไหม
อ๋อผมใช้เบอร์14เลยครับพี่14.30มันก็กลายเป็นมันจะเป็นเบอร์11ใช่ไหมครับ แต่ถ้าจะ
ค่อยๆเจาะค่อยๆเซาะเข้าไปนะ
ใช่ฮะ ค่อยๆตะแคงครับ เหมือนพี่นัทเลยอะ
การที่เราทำงานบนผิวโดยการวนแล้วค่อยๆ clean ไปแต่การยัดทีเดียวครั้งสองครั้งแล้วจบเลยอะโต้งมีความคิดเห็นยังไงว่าการลอกแล้วหรืออายุงานของงานอันไหนมันดีกว่ากัน
ส่วนตัวผมเลยดีทั้งคู่
อืม
มันขึ้นอยู่กับขั้นตอนการทำงานเราเองส่วนตัวผมอะผมจะใช้เทคนิคแรกที่พี่เลบอกคือ
อืม อืม ทำงานหน้าผิว
หน้าผิวจิกๆแล้วก็ค่อยมาเก็บ
อ่า
มีทั้งข้อดีและข้อเสีย
อืมอืม
กับทำครั้งเดียวแบบที่พี่เลบอก ให้มันติดเลยแล้วอยู่
ซึ่งมันต้องแม่น
ใช่ครับ
อืม
ส่วนตัวคือผมคิดว่าความเข้าใจณขนาดนั้นคือบางทีผมก็ทำสองเทคนิคในรูปเดียว
อืม อืม
อืม
หรือบางทีผมก็ทำเทคนิคเดียวเพื่อจะเอาอารมณ์
อืม
อืม
วางแผนขั้นตอนการทำงานเราก่อนว่าจุดนี้เราจะทำแบบไหน
ครับ อืมอืม
แล้วเราต้องทำตามแผนเรา ข้อดีอ่ะทำให้มันอยู่ในเวลาที่เราตั้งไว้อ่ะลอกออกมาอยู่ต้องเกิน 90%
การที่ทำลายผิวจนเกินไปจนเกินที่มันจะรับอ่ะ
อ๋อ
ผล
อันนี้พี่เลก็สอนผม
ส่ง
พี่เลสอน
อ่า
อืม
เลยแบบ
มันไปส่งผลถึงสีไง
จุดนี้อย่าทำแบบนั้นนี้ผม
อืม อืมอืมอืม
อืม
จำนะ บางทีเราจะติดนิสัยคนชอบเก็บงานบางที
มันเป็นข้อดีแต่ในขณะเดียวกันมันดันเป็นข้อเสีย
มันส่งผล มันส่งผลต่อผิว
ใช่
มันส่งผล
ใช่
อ่า
ต่อเนื้องาน
ใช่อืม
เราเห็นปัญหาเราจะไปลดทอน เราจะรู้ว่าเรา
อืม
อืม
ต้องทำแบบไหน ก็คือเราอาจจะใช้ไฟให้น้อยลง เข็มที่สั้นลงเพื่อ save ผิวให้เยอะที่สุด คือทำยังไงก็ได้ให้เกิดแผลน้อยที่สุด
การตั้งเข็ม ระยะของมันควรเท่าไหร่ถึงจะพอดี
ว่าบางทีผิวใกล้ๆกันอ่ะเข็มมันก็ต่างกันแล้วอ่ะ
ใช่
อย่างตรงที่มันหัวไหล่ใช่ไหมตึงๆอ่ะเราข้ามเราลงมาติดเนี้ยนิดนึงใช่ไหมตรงเนี้ย มันต้องหย่อนแล้วพี่ต้องปรับแล้ว
ต้องปรับแล้ว
ผมคิดว่ามันอยู่ที่เรารู้สึกว่ามันโอเคอะว่าใช่
ลงไปแล้วไม่ติดเพราะอะไรใช่ไหมปรับเข็มยาวขึ้นไหมปรับไฟให้แรงขึ้นไหม
ใช่
หรือบางจุดปรับไฟเบาลงแต่ติดเร็วกว่า
วิธีด้วยพี่วิธีการลงจุดนั้นอะไรอย่างเงี้ยผมจะสังเกตพี่ๆนะ
จะอัดไหม
แบบพี่เลหรือพี่นัทอย่างเงี้ยลงจุดนี้ทำไมพี่ไม่เหมือนกันผมถามพี่ตลอดจริงๆประมาณว่าพี่ทำไม จุดนี้พี่ถึงลงแบบนี้แล้วจุดนี้ทำไมพี่ถึงลงนิดเดียวอะไรผมถาม เมื่อวานก็ถามผมยังถามพี่นัทอยู่เลยว่าทำไมพี่ถึงลงแบบนี้มันก็คือผมได้รู้เลยว่าอ๋อเป็นเพราะแบบนี้บางทีเราสักทุกวันบางทีเราไม่ได้โดนจุดนั้นทุกวันเหมือนกันเราก็มีลืมมีอะไร
ข้อดีของคนที่เปิดอ่ะหมายถึงว่าเราไม่ล็อกไว้ว่าเราเป็นคนปล่อยเข็มสั้นเราเป็นคนปล่อยเข็มยาวเราเป็นคนเปิดเครื่องแรงเปิดเครื่องเบาสุดท้ายแล้วอ่ะคนที่ทำงานเวลาด้วยอะไรด้วยทำไมมันติดเร็วจังวะเพราะว่าเขาไม่ได้ล็อกตรงนี้ว่าเขาเป็นแบบนี้เขาสามารถปรับเปลี่ยนตลอดเวลาที่ในการสักได้สมมติว่าสักอยู่มาเจอตรงนี้ตรงนี้ต้องทำยังไงใช่ไหมปรับสั้นปล่อยไฟเบาลงหน่อย
ประสบการณ์สำคัญเลย
พี่อยากถามเรื่องการอัดสีใช้ข้อมือยังไงเหวี่ยงหรือสับ
โอ้
หรือถู
อันนี้สำคัญเลยพี่ตั้งแต่เขียนรูปอ่ะใช่ไหมผมก็จะเป็นคนแบบใช้น้ำหนักมือเป็นสัดส่วนใหญ่เราจะ control น้ำหนักมือเรามันอาจจะส่งผล เหมือนเราใช้พู่กันอันเดียวอ่ะเราสามารถทำได้หลายแบบหลายจุด
ต้องใช้เทคนิคในการวนหรือถูหรือว่าสับ
สับเนี่ยน้อยมาก ส่วนใหญ่จะเป็นวนแล้วก็ถูออกมาอันนี้พูดถึงสีนะ ถ้าเงาผมก็จะทำอีกแบบนึงคือผมทำเยอะผมทำหลากหลายอ่ะคือผมรู้จักพี่สนิทกับพี่ใช่ไหมผมถามได้พี่ตอบได้ บางทีช่างใหม่ๆใช่ไหมช่างรุ่นใหม่เขายังไม่กล้าถามนะพี่แบบ อาจจะมีคำถามแหละแต่ไม่กล้าถามอันนี้ผมแนะนำนะครับพี่ถามไปเลยนะครับตอบไม่ตอบช่างแม่งเถอะ
บอกน้องๆเลยดีกว่า
ตอบไม่ตอบไม่เป็นไรอ่ะพี่แต่
ถามไปก่อน
คือถ้าเราอยากรู้อ่ะแสดงว่าตอนนั้นสมองเราเปิด
คือถ้าได้คำตอบมันเหมือนแจ็คพอต
ใช่ มันคือเราได้รู้ด้วยในวันนั้นอ่ะเราจะแก้ปัญหาเราตัวเองได้แสดงว่าตัวเองมีปัญหาในจุดนี้เราถึงกล้าถาม
ใช่มันเป็นการวิเคราะห์ตัวเองออกมาว่าเฮ้ยที่เราถามเนี่ยคือจุดที่เราไม่เข้าใจ
ผมแนะนำให้ถามเลยแล้วต้องรับให้ได้นะพี่เวลารุ่นใหญ่บอกหรือคนเขาบอกมา เย็นนึกนานอีก
ไม่ใช่ก็ดูอยู่ครับเดี๋ยว
ไฟเอาไฟผมไปทำไมน่ะโดนเนอะ
จัดให้ก็จัดให้ก็
หัวออกแล้ว
<laughs> วันนี้โดน
ไม่มีอะไรมากต้องดูคนสอนผมก่อนนะคนสอนผม
อ๋อ
นี่ครับคนสอนผม
มาสเตอร์บอมนะ
มาสเตอร์บอย
มาสเตอร์บอยอะ
มาสเตอร์บอย
บอยหัวคอม